เท่าที่หมอตรวจ Urine Pregnancy Test แล้วก็ฮอร์โมน HCG อย่างละเอียดแล้วเนี่ย ตอนนี้คุณกำลังตั้งครรภ์ค่ะ ถ้านับวันแรกจากประจำเดือนมาครั้งล่าสุด อายุครรภ์ตอนนี้ไม่ถึง 10 สัปดาห์ คงต้องตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอด คุณเคสจะฝากครรภ์ที่นี่ไหมคะ หมอจะได้ส่งไปแผนกสูติ
ไม่ค่ะ คุณหมอช่วยลบผลตรวจทุกอย่างออกได้ไหมคะ คือฉันไม่อยากให้มันมีไว้ในระบบอะค่ะ
หมอเข้าใจนะคะ คุณคงกังวลเรื่องคุณแม่ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ หมอรักษาความลับของคนไข้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงค่ะ
อ้าวแล้วพยาบาลคนอื่นล่ะคะ ถ้าเกิดใครเขาสงสัยแล้วก็เอาไปพูดกันต่อล่ะ จะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะ พ่อแม่เคสรู้ไม่ได้ค่ะ
คุณเคสคะ ถ้าอายุครรภ์มากขึ้น ท้องคุณจะโตขึ้น ถึงเวลานั้นมันเก็บเป็นความลับไม่ได้หรอกค่ะ หมอแนะนำให้คุณปรึกษาทางบ้านนะคะ
ฉันจะเอาเด็กออกค่ะ ที่นี่มีทำแท้งถูกกฎหมายใช่ไหมคะ
ก็มีค่ะ แต่มันก็มีเงื่อนไขบางอย่าง อย่างเช่น การตั้งครรภ์ก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายหรือจิตใจ หรือการตั้งครรภ์เนี้ยเกิดจากการถูกล่วงละเมิด
แต่เท่าที่ฉันทราบ ถ้าอายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์ เรามีสิทธิ์ที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้นี่คะ
คุณเคสคะ หมอพูดในฐานะที่เรารู้จักกันนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมาก เท่าที่หมอฟังคุณเคสเล่ามา คุณดูเครียดแล้วก็กังวลมาก เอาอย่างนี้ไหมคะ ลองปรึกษาจิตแพทย์ก่อน เดี๋ยวจะแนะนำหมอให้ พอคุณเคสฟังแล้วอ่ะ ค่อยตัดสินใจเรื่องสำคัญแบบนี้อีกทีนึงค่ะ
จิตแพทย์เหรอคะ?